เรียกม่วงเฟกล้องห่วยอย่าไปซื้อรุ่นนี้นะลูกอย่าไปซื้อ
ไอเราก็คาดหวังเนาะเอออันนี้คือกล้อง
คาดหวังอะไรล่ะนี่ปากแดงเลยเนี่ยเฟปากแดง
ซัมซุง เฮ้ยทำไมเราม่วงอยู่คนเดียววะเนี่ย
อาจารย์ดำอ่ะ
ไปไปม่วง
เพราะว่าเฟเขาปากแดงจานดูดิ
อาจารย์อาจารย์เลยจุดม่วงมาแล้วอาจารย์ดำอ่ะ
เออว่ะอาจารย์นัท
อ่ะปากผมอ่ะ ผมก็ยังดีกว่าอาจารย์
เออว่ะ
ไอ้ต้อมอ่ะต้อมต้อม
เฮ้ยต้อมกับผมใกล้กันว่ะเออแสดงว่าใกล้กันเนี่ยเราสองคนอนาคตเหมือนกันแล้ว
ม่วง เออนี่ใกล้กันเลย
เป็นที่สีผิวเหรอหรืออะไร
หรือจริงๆแล้วเป็นเพราะว่า
เป็นที่สี
ปาก
กรรมพันธุ์
ผิวป่ะ
อาจารย์วะ
กรรมพันธุ์
อันหนิงม่วงไหม
อืมอืม
ก็ไม่ถึงกับอาจารย์ก็ออกแบบไม่สดแต่เฟย์สดว่ะเฟย์ออก
อันนี้ Samsung A ห้า ห้า ครับปากม่วงกันทุกคน
เอเฟ่สดกว่าเพื่อน
ม่วงไหม
ไม่ม่วง
ไม่ม่วงเอ้า
ม่วง
ตั้มดูดิตั้มตั้มดูเอออาจารย์อาจารย์กดดูสิ
เออ ใครจะซื้อพิจารณานะครับ
อะไรอู้
คุณพ่อ
ม่วงไหมครับม่วงไหมครับ เอ้ยเด็ก
ทำนี้
เฟย์ไม่ม่วงอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมยุงนัดม่วง
จะดูลุงนั้นดิลุงนั้นหันไปดิ
เออว่ะ
ม่วง
ลุงนั้นนี่ครับ
อืม
โอ้
ปกติหนูชมพู